ดึกๆไม่โทรมาก็อยากจะโทรไป ไม่รู้เป็นยังไง
เป็นอะไรก็ไม่รู้ยืนอยู่มานั้นตั้งนานแล้ว
เฮงเจีย ครับอาจารย์ ลองขึ้นไปดูสิ ครับ
ขึ้นไปยืนอยู่หลายวันแล้วไม่รู้ขึ้นไปทำอะไร
เอาอะไรก็ไม่เอาจะพูด
เรียกให้ลงมาก็ไม่ยอมลง
ว่าต้องเมายาอีอย่างนี้มีปัญหาแน่
ใช่
เฮ้ยตัวเป็นคนหน้าเป็นลิง
จริงๆเลยไม่รู้ยืนทำไม
อยู่ใช่
หมายถึงโบราณปีศาจแน่
ข้าไม่รับปากเจ้าหรอก
บอกตอนนี้ก็ไม่สายนะ
เก็บไว้เป็นความหลังเถอะ
ข้าไม่ต้องการความหลัง ข้าต้องการเจ้า
งั้นเจ้าจะได้ตัวข้าไป แต่ไม่ได้วิญญาณของข้า อยากอยู่กับข้า โดยไม่มีวิญญาณอย่างนั้นเหรอ
ก็ได้ งั้นเจ้าไป แต่ต้องจูบข้าก่อน
เอาจูบเลย เลย
เสียใจข้าทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกนะถ้าข้าจะจูบใครสักคนหนึ่งข้าต้องจูบด้วยความเต็มใจไม่ใช่บังคับ
จะบอกให้รู้ไว้
เจ้าตัวแทนมา
หากครั้งนี้เจ้ากล้าปฏิเสธข้า เจ้าจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ไม่มีวันได้เจอข้าอีก
ถึงเสียใจก็ไม่เกี่ยวกับเจ้า เรารู้จักระยะสั้น พระสวรรค์กลั่นแกล้งคน
โอ้ยเป็นข้าลุยไปแล้ว
ไม่ยาก
ไม่ปล่อยท่าอย่างนี้หรอก
เดินเข้าไปแล้วก็ดึงให้ดังจวบ เท่านั้นล่ะ
ต้องการ stand-in ไหมล่ะ
อยู่เฉยๆแล้ว standby ไว้ตรงนี้ล่ะ
ฉันจะรอไม่ไหวแล้วเนี่ยหิวข้าว อยากดูก็อยากดูหิวข้าวก็หิว
จูบสักทีที่จะได้กลับบ้าน
เอาหน้า รอมานานแล้ว
จูบสิ
จูบเถอะ
หลงรักแน่ๆเลยแบบนี้
เขายังอยู่แล้วนะเดี๋ยวก็ปลิวล่วงไปแล้ว
ไม่ร่วงไม่ร่วง
เอาแล้วขยับแล้ว ความกล้ามาพร้อมกับสายลม
จวบแล้วจวบแล้ว
โอ้โหท่าสวย
งั้นเลย
นึกว่าน้องคอมาตีเข่าซะอีกเมื่อกี้
ข้าอยากบอกเจ้ามานานว่าข้ารักเจ้าข้ารักเจ้า
ดีใจด้วย
ไม่รู้แล้วว่าเขาถ่ายทอดสดแหมทำเขิน
เลี้ยงโต๊ะเมื่อไหร่บอกด้วยนะ
สดชื่น
จะมองอะไรอ่ะ
เจ้าเห็นคนคนนั้นไหม
เห็นแวบๆมาดเขาเท่นะ เหมือนใครคนหนึ่ง
<laughs>
<laughs>